และอันนี้เป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดนะครับคือคอร์รัปชันและตบทรัพย์ของข้าราชการและนักการเมือง นักการเมืองรุ่นเก่าหลายๆท่านอาจจะทราบดีนะครับไม่มีโครงการก่อสร้างไหนในประเทศไทยไม่มีการเรียกเก็บเงิน นักการเมืองถ้าไปเป็นระดับรัฐมนตรีงบกระทรวงเยอะก็จะเก็บไม่เยอะครับประมาณ 3-5% นักการเมืองระดับท้องถิ่นครับไม่ว่าจะเป็นผู้ว่านายกอบจอบตงบมันน้อยครับแต่เก็บเยอะครับ 10-30% แม้แต่เจ้าหน้าที่คุมงานและกรรมการตรวจรับงานยังมีสตังค์เลยครับท่านประธานครับได้กันคนละ 1-2% ครับ นี่เลยเป็นสาเหตุครับว่าทำไมถนนมันพังไวเพราะว่าผู้รับเหมาก็ต้องไปแอบลดสเปคเพื่อที่จะเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปจ่ายให้นักการเมือง ถ้าใครไม่จ่ายเป็นไงครับโดนแกล้งครับโดนแกล้งจนขาดสภาพคล่องแล้วก็บริษัทเจ๊งครับ นักการเมืองที่ตบทรัพย์มาทำไงต่อครับก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปซื้อเสียงครับเพื่อกลับเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่ง เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมศุภณัฐ มีนชัยนันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ท่านประธานครับแถลงนโยบายของรัฐบาลในครั้งนี้ได้ละเลย2ปัญหาสำคัญในอุตสาหกรรมก่อสร้างที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนครับและจำเป็นต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน คือ 1 เรื่องของความไม่ปลอดภัยในการก่อสร้างและ2ครับคือปัญหาการทิ้งงานที่นับวันจะยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ในช่วง2ปีกว่าที่ผ่านมาครับเกิดอุบัติเหตุจากการก่อสร้างในโครงการขนาดใหญ่จำนวนมากนะครับอย่างเช่นกรณีสะพานถล่มที่ลาดกระบังครับเนื่องจากมีการผสมน้ำในคอนกรีตที่มากเกินไปทำให้ไม่แข็งแรงก็ดี ปัญหา Launcher สะพานพระราม2ถล่มครับจากการฝังยึดท่อน PT bar ที่ไม่แน่นหนา ปัญหา cross beam ทางด่วนสะพานทางด่วนพระราม3ถล่มนะครับจากการก่อสร้างคานเหล็กที่ไม่ตรงตามแบบหรือตึกสตงถล่มครับเพราะเรื่องของคอนกรีตผนังรับแรงเฉือนหรือตัว shear wall มีค่าต่ำกว่าที่กำหนดไว้ หรือเรื่องของถนนทรุดหน้าโรงพยาบาลวชิระซึ่งก็คาดว่าน่าจะเกิดจากการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟฟ้าสายสีม่วงที่มีปัญหา ถ้าดูสถิติย้อนหลังครับเฉพาะถนนพระราม2นะครับตั้งแต่ปี 61 มีอุบัติเหตุมากกว่า 2,500 ครั้งมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 143 ศพ ตึกสตงมีผู้เสียชีวิตไม่น้อยกว่า 93 ศพ ไม่นับความเสียหายทางเศรษฐกิจครับและผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนต่อโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐซึ่งคงไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องสำคัญเร่งด่วนที่รัฐควรให้ความสำคัญ ทั้งนี้ผมคิดว่าอย่างน้อยมีทั้งหมด4สาเหตุครับที่ทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยในโครงการก่อสร้างซึ่งรัฐบาลควรต้องเร่งแก้ไข สาเหตุที่1ครับคือการขาดฐานข้อมูลและระบบติดตามและสังเกตการงานก่อสร้างครับท่านประธานครับถ้าผมถามว่าณวันนี้มีโครงการก่อสร้างที่กำลังก่อสร้างอยู่ทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยกี่โครงการท่านประธานคิดว่านายกตอบได้ไหมครับ ไม่ได้ หรือเอาแค่ในกรุงเทพมหานครครับมีโครงการก่อสร้างที่ไหนบ้างเป็นอาคารเป็นถนนเป็นสะพานมีอย่างละกี่โครงการ โครงการไหนมีความเสี่ยงที่รัฐต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษคิดว่านายกหรือผู้ว่าจะรู้ไหมครับ ไม่รู้ ทั้งนี้เรื่องเหล่านี้ครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ผู้บริหารประเทศผู้บริหารเมืองควรรู้แต่กลับไม่รู้เพราะว่าเราไม่มีการควบคุมการติดตามและการเฝ้าระวังโครงการก่อสร้าง จำตอนตึกสตงถล่มได้ไหมครับทุกคนอยากรู้หมดเลยครับว่าตึกมันถล่มแบบไหนทั้งนักวิชาการสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนต้องทำไงครับไปเอาวิดีโอจากโซเชียลมานั่งวิเคราะห์กันแต่วิดีโอที่มันอยู่ภายในอาคารขณะถล่มที่ผู้รับเหมาหรือหน่วยงานรัฐควรต้องมีแต่กลับไม่มี ล่าสุดครับถนนทรุดที่หน้าโรงพยาบาลวชิระ มีภาพวิดีโอภายในโครงการขณะเกิดเหตุไหมครับ ไม่มี แม้แต่แบบก่อสร้างก็ยังเป็นแบบ2มิติครับพี่น้องประชาชนต้องไปทำแบบ3มิติมาเพื่ออธิบายกันเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเทียบในต่างประเทศครับเขามีการติด CCTV ภายในและภายนอกไซต์ก่อสร้างถ้าเกิดเหตุการณ์ครับสามารถนำวิดีโอเหล่านี้กลับมาดูย้อนหลังได้หมดเลย มีการเชื่อมครับข้อมูลของหน่วยงานเพื่อใช้ในการตรวจสอบมีระบบ Facial Scan ครับในการเก็บข้อมูลคนงานเข้าออกครับตอนเกิดเหตุจะรู้ทันทีครับว่าใครยังอยู่ในไซต์ไม่เหมือนตอนตึกสตงนะครับแค่จำนวนคนงานชื่อคนงานที่ติดอยู่ในตึกเรายังไม่รู้เลยครับหน่วยงานไม่มีข้อมูล ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเกิดประชาชนเนี่ยสนใจอยากจะรู้ข้อมูลรายละเอียดของโครงการเช่นผู้รับเหมาคือใครใครคือคนออกแบบใครคือคนคุมงานความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วมีประกันหรือไม่รายละเอียดกรมธรรม์เขียนไว้ว่าอะไรอยากเห็นแบบก่อสร้างแบบ3มิติประชาชนทำไงครับ ต้องไปนั่งชะโง้ ดูป้ายหน้าโครงการครับ ไปค้น Google ครับเกิดเหตุทีไรคนไทยมีอาชีพเสริมนะครับเป็นนักสืบโซเชียล ทั้งที่ข้อมูลเหล่านี้ครับควรเป็นข้อมูลสาธารณะที่ประชาชนต้องเข้าถึงได้ง่ายแต่รัฐกลับไม่ได้จัดหาให้ ทางแก้ครับคือรัฐบาลครับควรต้องเร่งจัดทำครับระบบเก็บข้อมูลและระบบติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างครับบังคับให้ไซต์งานก่อสร้างมีการติด CCTV และเชื่อมข้อมูลมาที่ส่วนกลางครับมีฟังก์ชันการแจ้งเตือนอุบัติเหตุให้ประชาชนรับทราบแบบ real time ครับซึ่งถ้าเกิดทำได้นี่จะเป็นการพลิกโฉมความปลอดภัยในการก่อสร้างและต่อยอดนะครับสู่เรื่องของการบริหารเมืองแบบ Smart City สาเหตุที่2ครับในเรื่องของความปลอดภัยคือเรื่องของการขาดการตรวจสอบการทำงานของวิศวกรทั้งที่ต้องบอกว่าอาชีพนี้มีผลต่อชีวิตของคนหมู่มากนะครับ อย่างเรื่องของการต่อใบประกอบวิชาชีพที่ต่ออายุได้โดยที่ไม่มีการทดสอบสมรรถนะและความรู้ใหม่ในขณะที่เทคโนโลยีและมาตรฐานการก่อสร้างมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หรือปัญหาวิศวกรครับเอาชื่อไปยัดในโครงการก่อสร้างแต่ไม่อยู่คุมงานจริงครับซึ่งเสี่ยงต่อความปลอดภัยในการก่อสร้างเป็นอย่างมากบางคนครับเอาชื่อไปยัดหลายโครงการจนมันล้นครับท่านประธานครับคือเอาจำนวนชั่วโมงตามสัญญามาบวกกันเนี่ยเกิน 24 ชั่วโมงต่อวันแล้วครับ ไม่นับเรื่องของการขายลายเซ็นครับลายเซ็นแบบซึ่งปีหนึ่งเนี่ยวิศวกรบางท่านเซ็นแบบเยอะมากๆเยอะเกินความเป็นจริงและยังมีเรื่องของการปลอมแปลงลายเซ็นอีก หมดนี้รัฐบาลและสภาวิศวกรไม่มีการติดตามไม่มีการกำกับไม่มีการตรวจสอบการทำงานของวิศวกรเลยแม้แต่น้อยทั้งที่ทำได้ไม่ยากครับเราจัดทำระบบกลางและให้ทุกคนเนี่ยทุกหน่วยงานส่งข้อมูลมาที่ระบบนี้ทั้งหมดและให้ AI ตรวจสอบครับมีการแจ้งเตือนในกรณีที่เราปรากฏว่ามีเคสผิดปกติ สาเหตุที่3ของการไม่ปลอดภัยครับท่านประธานคือการไม่แยกรายการงานชั่วคราวด้านความปลอดภัยและระบุให้ชัดเจนลงไปใน BOQ สังเกตได้ครับว่าในไซต์งานต่างประเทศทำไมพวกเขามี site protection เขามีนั่งร้านมีสแลนมี barrier มีรั้วมีป้ายจราจรมีป้ายเตือนอย่างดีมี CCTV มีทางเดินที่ดีมีไฟอย่างดีให้กับพี่น้องประชาชนแต่ของประเทศไทยไม่มีแล้วครับนั่นเพราะอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยเหล่านี้ไม่ได้ถูกระบุใน BOQ ว่าต้องมีอะไรบ้างอย่างละเท่าไหร่ วิธีแก้ง่ายๆเลยครับท่านนายกสั่งได้ทันทีวันนี้ครับคือให้หน่วยงานที่กำลังจะของงบประมาณด้านการก่อสร้างต้องมีการจัดทำรายการด้านความปลอดภัยระบุใน BOQ ให้ครบถ้วนชัดเจนแยกออกเป็นหมวดความปลอดภัยขึ้นมาเลยครับ ซึ่งประชาชนก็สามารถนำไปตรวจสอบได้เลยนับชิ้นได้เลยว่าผู้ประกอบการผู้รับเหมาเนี่ยมีอุปกรณ์เหล่านี้เตรียมได้ครบถ้วนหรือไม่ตามที่กำหนดในสัญญาซึ่งนี่จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาความไม่ปลอดภัยในการก่อสร้างระดับโครงสร้างซึ่งสามารถทำได้เลยใน4เดือน สาเหตุที่4ของความไม่ปลอดภัยคือการขาดบทลงโทษผู้รับเหมาครับท่านประธานครับอุบัติเหตุขนาดใหญ่ที่ผมลิสต์มาก็ดีที่ท่านประธานเห็นในหน้าข่าวก็ดีจนถึงวันนี้ยังไม่มีผู้รับเหมารายใดโดนแบ็คลิสต์โดนแบนโดนลดชั้นหรือโดนปรับเงินเลยนะครับท่านประธาน และที่ผิดพลาดนี่เป็นบริษัทขนาดใหญ่ระดับตัวท็อปของประเทศเลยนะครับซึ่งก็เป็นที่น่าสงสัยว่าคงไม่มีใครกล้าแตะหรือเปล่า สิ่งที่รัฐบาลชุดที่แล้วสัญญาไว้จะทำให้สำเร็จคือการจัดทำสมุดพกผู้รับเหมาครับซึ่งรัฐบาลนี้สามารถทำได้ภายใน4เดือนครับคือเรื่องของการแก้ระเบียบการขึ้นทะเบียนผู้รับเหมาให้สามารถลดชั้นผู้รับเหมาได้โดยร่างกฎกระทรวงมีการเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับรอแค่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่เซ็นเท่านั้นแล้วก็ให้กรมบัญชีกลางครับไปออกหลักเกณฑ์ต่อครับในเรื่องของการตัดและการเพิ่มคะแนนผู้รับเหมาแค่นั้นเองครับจบครับ ในส่วนที่2ครับคือปัญหาเรื่องของการทิ้งงานครับท่านประธานทราบไหมครับว่าอุตสาหกรรมการก่อสร้างเนี่ยมีขนาดใหญ่ถึง 8% ของ GDP ด้วยกันเฉพาะงบลงทุนของภาครัฐนะครับสูงถึงปีละ 800,000 ล้านบาท แต่รู้ไหมครับว่ามีโครงการของภาครัฐเฉพาะแค่งานอาคารนะครับที่ยังสร้างไม่เสร็จและถูกทิ้งร้างมูลค่าสูงถึง 100,000 ล้านบาท ถามว่าการทิ้งงานใครเสียหายมากที่สุดครับ ประเทศและประชาชนครับ พอรัฐลงทุนไปแล้วแต่กลับไม่สามารถเข้าใช้สอยประโยชน์ได้เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียทั้งโอกาสนี่จึงเป็นเรื่องด่วนที่รัฐจำเป็นต้องแก้ไข สาเหตุของการทิ้งงานก็ต้องบอกว่ามันมี2มุมครับท่านประธานครับมีความผิดของภาครัฐเองก็ดีและมีความผิดของผู้รับเหมาเองก็ดี ในส่วนของความผิดของผู้รับเหมาครับก็ต้องบอกว่ามีหลายรูปแบบแต่คงหนีไม่พ้นเรื่องของสภาพคล่อง แบบที่1ครับคือประมูลงานได้แล้วขายงานให้ผู้รับเหมาช่วงครับเพื่อกินหัวคิวโดยไม่สนว่าผู้รับเหมาช่วงนี้จะทำได้หรือทำไม่ได้เน้นเป็นหลักครับคือราคาต่ำสุดครับสุดท้ายครับผู้รับเหมาช่วงทำไม่ไหวครับก็เลยต้องทิ้งงานนี้ไป แบบที่2ครับผู้รับเหมาหลักจ่ายเงินผู้รับเหมาช่วงล่าช้าครับดึงเงินครับจนทำให้ผู้รับเหมาช่วงขาดสภาพคล่องและก็เกิดการทิ้งงาน ปัญหาที่3ครับ แบบที่3ครับท่านประธานครับคือผู้รับเหมารับงานเกินตัวครับ ทำงานไม่ทัน จึงทิ้งงาน เพราะหาคนงานไม่เพียงพอรับงานตัวเองมาเกินตัว แบบที่4ครับคือผู้รับเหมาไล่ฟันงานครับเพื่อหวังจะเอาเงิน advance payment หรือเงินล่วงหน้าครับเอาเงินไปหมุนครับสุดท้ายครับไปฟันมาเยอะครับทำงานไม่ได้ราคาต่ำเกินไป ก็เลยต้องทิ้งงาน ถ้าจะป้องกันการทิ้งงานจากผู้รับเหมาครับรัฐต้องมอนิเตอร์ว่าบริษัทรับเหมาไหนเข้าข่ายรับงานเกินตัว แล้วก็เคสไหนที่มีการฟันราคาที่ต่ำเกินจริงต้องให้มีการชี้แจง declare ต้นทุนครับเพื่อป้องกันการที่จะไปแอบทุจริตตอนหลังไปลดสเปคตอนหลังลงถึงกระทั่งการทิ้งงาน ในส่วนของความผิดของภาครัฐครับก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเรายังมีผู้รับเหมาดีๆหลงเหลืออยู่นะครับที่อยากทำงานแบบมืออาชีพแต่กลับเจอกลไกของภาครัฐเล่นงานจน เกิดปัญหาขาดสภาพคล่องทำให้สุดท้ายต้องทิ้งงานครับหลักๆก็มี3สาเหตุครับคือ1คือ รัฐจ่ายเงินล่าช้าครับยกตัวอย่างเช่นค่าเคครับค่าเคก็คือค่า กรณีที่มีเป็นค่าเงินชดเชยนะครับในค่างานก่อสร้างกรณีที่วัสดุมันเกิดการผันผวนในเรื่องของราคาเช่นราคาเหล็กขึ้นราคาน้ำมันขึ้นนะครับมากกว่าเกณฑ์ปกติรัฐบาลก็จะจ่ายเงินชดเชยให้ผู้รับเหมา แต่ถ้าเกิดราคาเหล็กลงราคาน้ำมันลงรัฐบาลก็จะหักเงินจากผู้รับเหมา ปัญหาก็คือเงินค่าเคที่ค้างจ่ายโดยภาครัฐเนี่ยค้างจ่ายผู้รับเหมาตอนนี้มียอดรวมกันมากกว่า 8,000 ถึง 10,000 ล้านบาทที่ซ่อนตามหน่วยงานต่างๆบางรายนี่ต้องบอกว่าโดนค้างจ่ายมาตั้งแต่ปี 2561 8 ปีมาแล้วยังไม่จ่ายตังค์เขาเลยนะครับ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้บางบริษัทเนี่ยเกิดปัญหาการขาดสภาพคล่องแล้วก็ต้องทิ้งงาน ปัญหานี้ท่านนายกสามารถแก้ไขได้ทันทีครับออกมติครม.อนุมัติจ่ายค่าเคย้อนหลังที่ยังค้างจ่ายเขาอยู่แล้วก็กำหนดกรอบครับการจ่ายค่าเคในอนาคตต่อไปให้ชัดเจนเลยว่าต้องจ่ายภายใน45วันครับตรงนี้ก็จะแก้ปัญหาเรื่องของสภาพคล่องและการทิ้งงานได้ สาเหตุที่2ครับคือติดปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการส่งมอบพื้นที่ครับต้องบอกว่ามีโครงการจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งโครงการที่อยู่ในเมืองเนี่ยพอทำไปสักพักหนึ่งแจ็คพอตครับ ติดปัญหางานสาธารณูปโภคต่างๆที่อยู่ใต้ดินครับไม่ว่าจะเป็นท่อประปาท่อไฟฟ้าสายสื่อสารต่างๆ CCTV ท่อระบายน้ำจนไม่สามารถที่ทำงานต่อได้บางจุดต้องบอกว่าใช้เวลาเป็นปีนะครับกว่าหน่วยงานจะมาแก้ไขเพื่อขยับออกแล้วผู้รับเหมาถึงเข้าไปทำงานต่อได้ ระหว่างรอเกิดอะไรขึ้นครับผู้รับเหมาต้องแบกค่าใช้จ่ายครับแบกค่าใช้จ่ายทั้งค่าเช่าแคมป์ค่าเช่าสำนักงานค่าคนงานค่าเครื่องจักรโดยที่ไม่มีเงินชดเชยนะครับรัฐไม่ได้ชดเชยอะไรให้ทั้งสิ้นนะครับจนผู้รับเหมาก็เกิดปัญหาเรื่องของสภาพคล่องและมีการทิ้งงานเกิดขึ้นสังเกตได้นะครับงานใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นของกทม.ของกรมทางหลวงของกรมโยธาผมมั่นใจครับ 90% ขึ้นไปไม่มีโครงการไหนเสร็จตามสัญญาได้แม้แต่โครงการเดียวครับและติดที่ภาครัฐทั้งนั้นครับเป็นอุปสรรคของภาครัฐทั้งนั้นที่ไม่ได้รับการจัดการ หนึ่งในวิธีแก้ไขครับคือการจัดทำแผนที่โครงข่ายสาธารณูปโภคใต้ดินนะครับแบบเป็น 3D One Map นะครับคือรวมข้อมูลของทุกหน่วยงานที่เป็นโครงสร้างใต้ดินเนี่ยมารวมกันอยู่ในแผนที่เดียวซึ่งตรงนี้จะลดในเรื่องของปัญหาอุปสรรคได้ สาเหตุที่3ของการทิ้งงานครับและอันนี้เป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดนะครับคือคอร์รัปชันและตบทรัพย์ของข้าราชการและนักการเมือง นักการเมืองรุ่นเก่าหลายๆท่านอาจจะทราบดีนะครับไม่มีโครงการก่อสร้างไหนในประเทศไทยไม่มีการเรียกเก็บเงิน นักการเมืองถ้าไปเป็นระดับรัฐมนตรีงบกระทรวงเยอะก็จะเก็บไม่เยอะครับประมาณ 3-5% นักการเมืองระดับท้องถิ่นครับไม่ว่าจะเป็นผู้ว่านายกอบจอบตงบมันน้อยครับแต่เก็บเยอะครับ 10-30% แม้แต่เจ้าหน้าที่คุมงานและกรรมการตรวจรับงานยังมีสตังค์เลยครับท่านประธานครับได้กันคนละ 1-2% ครับ นี่เลยเป็นสาเหตุครับว่าทำไมถนนมันพังไวเพราะว่าผู้รับเหมาก็ต้องไปแอบลดสเปคเพื่อที่จะเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปจ่ายให้นักการเมือง ถ้าใครไม่จ่ายเป็นไงครับโดนแกล้งครับโดนแกล้งจนขาดสภาพคล่องแล้วก็บริษัทเจ๊งครับ นักการเมืองที่ตบทรัพย์มาทำไงต่อครับก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปซื้อเสียงครับเพื่อกลับเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่ง วิธีการแก้ก็คงไม่ใช่ที่ตัวรัฐบาลแล้วล่ะครับเพราะว่าคนโกงไงก็โกงครับท่านประธานที่ต้องแก้คือที่ประชาชนครับประชาชนต้องไม่เลือกนักการเมืองที่ซื้อเสียงเข้ามา สุดท้ายครับท่านประธานครับในฐานะที่ผมเป็นรองประธานกรรมาธิการวิสามัญในการศึกษาการยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างความปลอดภัยและการพัฒนาอุตสาหกรรมก่อสร้างต้องบอกว่าปัญหาในอุตสาหกรรมก่อสร้างนั้นไม่ได้มีแค่นี้นะครับท่านประธานครับแต่ปัญหาเรื่องของความไม่ปลอดภัยและการทิ้งงานเป็นปัญหาใหญ่ที่วนเวียนซ้ำซากอยู่แล้วก็กระทบต่อพี่น้องประชาชนจำนวนมากจึงเป็นเรื่องที่ต้องการให้รัฐบาลนั้นเห็นถึงความสำคัญและถึงเวลาแล้วที่เรามีความจำเป็นต้องปฏิรูปปัญหาในอุตสาหกรรมก่อสร้างโดยเร่งด่วนผมจึงขอส่งเรื่องนี้ผ่านท่านประธานนะครับไปยังรัฐบาลเพื่อให้รีบดำเนินการแก้ไขและหันมาสนใจปัญหาในภาคก่อสร้างมากกว่าแค่จะเข้าไปตบทรัพย์ผู้รับเหมาครับขอบคุณครับ
ครับ